เต้น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกระดาษสีน้ำที่เราใช้เป็นประจำนะคะซึ่งมีน้องๆถามกันเข้ามาว่าหนูมีงบหลักร้อยสามารถใช้กระดาษอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่เวทมนต์ให้กระดาษออกมานะคะโอมนั่งมะเนง จงออกมา และนี่คือกระดาษที่เราใช้เป็นประจำนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่อ้วนจะมารีวิวให้ดูค่ะว่ากระดาษหลักร้อยคุณภาพดีเป็นยังไงนะคะไปกันเลยจ้ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะเนื้อกระดาษนะคะจะเป็นลายธรรมชาตินะคะไม่ได้เป็นลายปั๊มใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพของกระดาษที่เราใช้นะคะเราจะมีกระดาษอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะที่ราคาใกล้เคียงกันแล้วก็แกมเท่ากันนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าลายของกระดาษนะคะจะแตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะใช้สีแดงในการเทสนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำผสมกัน เริ่มจากฝั่ง Renaissance ก่อนนะคะเอาน้ำทาลงไปก่อน แล้วเราก็ใช้สี เห็นความฟุ้งไหมคะ ความฟุ้งของสีจะกระจายไปตามน้ำที่เรา ทาไว้นะคะ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยอะเหมือนทะเลเลยอะ แล้วก็มีคลื่น มาดู ฝั่งตรงข้ามนะคะ เราใช้น้ำปริมาณที่เท่ากันใช้สีเดียวกันนะคะหยดลงไปชึบ ชึบ ช่วยอันนี้คือช่วยนะคะเนี่ย โอเค ไปนะคะเราจะใช้สีโดยที่ไม่ได้เอาน้ำใส่นะคะ ไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นการ ผสานระหว่างสองสีนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สีแดงกับสีเหลืองนะคะ ลงน้ำเท่านี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นสีแดง เราก็จะเหมือนด้วยสี เหลืองนะคะ เห็นการวิ่งนะคะ ช่วย ช่วยเท่าที่ช่วยได้ เลยเราจะมาทดสอบอันสุดท้ายให้ดูนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทดสอบแบบทำร้ายจิตใจสำหรับคนที่รักงานสีน้ำมากเลยนะคะเราจะสวอชแบบนี้100 ครั้งในจุดเดิมนะคะมาดูกันว่ากระดาษ Renaissance จะเป็นยังไงนะคะเริ่มนับนะคะ1 2 3 4
5 6 7 8 9 10 11 12 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40เอาสีเพิ่ม 41 42 4 6 7 8 9 50 51 52 53 54 56 57 8 59 60 61 62 63 64 65 66 7 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 8 9 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90
91 92 93 94 95 96 97 98 99 100อ่ะแถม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  เป็นไงคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู กระดาษอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79
80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100นะคะ เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพของกระดาษมากขึ้นนะคะเดี๋ยวอ้วนจะวาดน้อง mermaid นะคะลงไปในกระดาษแล้วก็จะใช้การทาสี หลายๆแบบนะคะใช้หลายๆเทคนิคว่ามันจะดีขนาดไหนนะคะ นะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะวาดน้องนางเงือกนะคะอยู่ตรงโขดหิน เราก็จะดูคร่าวๆนะคะว่าเราจะให้น้องนางเงือกเราอยู่ในท่าไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีผิวของนางเงือกโดยการที่ใช้น้ำเป็นตัวนำไปก่อนนะคะ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าเปียกบนเปียกนะคะสำหรับการใช้สีน้ำเราต้องมองดีๆนะคะมันจะมีบางจุดที่ น้ำมันไม่ถึง เพิ่ม layer นะคะแบบให้มีอีกสีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใช้อีกสีหนึ่งนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับรูป เดี๋ยวเราจะรอมันแห้งแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ ต่อไปเราจะทำสีผมนะคะเราจะใช้สีแดง ในส่วนของหางนะคะ อันนี้แห้งแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่กระดาษเราแห้งแล้วนะคะ มันจะคืนรูปเห็นไหมเมื่อก่อนมันย่นแต่ว่าตอนนี้มันตึง ตึงโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรมันนะ เราก็สามารถทาสีเข้มทับลงไปอีกรอบหนึ่งได้นะคะ โดยที่เนื้อกระดาษเราไม่เป็นขุย ออกมาเลย เราก็จะใช้น้ำเป็นตัวเบรนนะคะ ระหว่างสีเก่ากับสีใหม่นะคะ แล้วก็จะเชื่อม สอง layer เข้าด้วยกัน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ การเก็บรายละเอียดนะคะ เราจะใช้สีขาวนะคะ เป็นตัวทำไฮไลท์แล้วก็เกล็ดนะคะ ตอนที่เราผสมสีขาวนะไม่ต้องใส่น้ำไปเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาเป็นตัวตัดเส้นด้วยนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงของตัวนางเงือกนะคะ เราลงทับหลายสีมากเลย แล้วก็ลงซ้ำๆย้ำๆนะคะ คือกระดาษเราไม่เป็นอะไรเลย แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญคือ ไม่เป็นขุยด้วยนะคะ สำหรับกระดาษวาดรูปสีน้ำในราคาหลักร้อยแต่คุณภาพเกินร้อยนะคะ เรายกให้ Renaissance เลยนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างที่เราได้ test นะคะ ในกระดาษที่ราคาเท่ากัน ความหนาของกระดาษเท่ากันนะคะ สังเกตได้ว่ากระดาษของ Renaissance นะคะ จะ blend สีได้แบบค่อนข้างที่จะทั่วถึงนะ และอีกเจ้านะคะที่เราทดลองสีจะค่อนข้างแบ่งชั้นกันนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการทับสีนะคะ อันนี้คือ Renaissance นะคะ คือสีเนียนมากนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นแบบขึ้นๆนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการ blend สีระหว่างสองสี Renaissance นะคะ กระดาษ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งสีค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันทำได้ดีนะคะ ดูจุดที่ทำร้ายจิตใจคนรักงานสีน้ำมากเลยนะคะ นั่นก็คือการสวอตสี 100 ครั้ง ซึ่งฝั่ง Renaissance นะคะ ยังคงความเป็นกระดาษที่ดีอยู่ เห็นไหมคะ จะไม่มีกระดาษจะไม่เป็นขลุ่ยเลยนะคะ แต่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นกระดาษอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ จะเป็นขุยขึ้นมานะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ texture ของงานสีน้ำนั้นดูไม่สวยงามเป็นแบบคล้ายๆมองไปแล้วเหมือนสีมันเน่าภาพมันก็จะไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ มาดูภาพที่เราวาดนะคะ ซึ่งเราวาดเป็นน้องนางเงือกนะคะ ตอนแรกที่เราลงสีนะคะ ตรงนี้เราจะลงน้ำก่อน แล้วก็ค่อยลงสี ใช้เทคนิคเปียกบนเปียกนะคะ ก็จะให้สีซึมลงไปกับน้ำนะคะ มันก็จะ blend กัน แบบสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลืองอย่างเงี้ย มันก็จะไล่สีให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราทาทับไปหลายรอบมาก และกระดาษก็ยังไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ กระดาษเราแข็งแรงอยู่ไม่เป็นขุยด้วยนะคะ เทคนิคตรงนี้ก็จะเป็นการชูกระดาษนะคะ ก็คือเอาสองสีไล่กันโดยที่เราเกลี่ยน้อยมาก และให้สีมันซึมเข้าหากันนะคะ มันก็จะได้เป็น layer ของสี ในจุดของโขดหิน เราก็ใช้วิธีการลงสีไปก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็เอาทิชชู่ซับเพื่อให้เกิดแสงตกกระทบนะคะ สำหรับกระดาษวาดรูปสีน้ำ Renaissance ขนาด 200 แกรมนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้กระดาษวาดรูปสีน้ำที่ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพเกินราคานะคะ อ้วนแนะนำเลยนะคะ ปกสีฟ้าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่รักงานวาดรูปสีน้ำมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากระดาษวาดรูป Renaissance นั้นนะคะ มี2ด้านนะคะ สามารถวาดได้2ด้าน อุ้มน้ำได้ดีไม่เป็นขุยสังเกตได้ว่าสีชัดมากนะคะ สามารถกระจายสีได้เป็นวงกว้างนะคะ เนื้อกระดาษผลิตในอิตาลีด้วยนะ ตรงนี้กระดาษ Renaissance ปกสีฟ้ายังมีหลายขนาดให้ทุกคน สามารถเลือกใช้งานตามที่ต้องการได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น A4 A3 หรือว่าจะเป็นพวกโปสการ์ดอย่างนี้ก็มีให้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนชั้นนำทั่วไปนะ และก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ด้วยนะ สำหรับวันนี้พี่อ้วนไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย